สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุขรัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้จะขอนำเสียงสวด พระคาถามหาเมตตาหลวงขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต คาถามหาเมตตาหลวงเจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีประมาณ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ ผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีความสุขความเจริญ มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บร่ำรวยเงินทอง มีความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับ
คาถามหาเมตตาหลวงของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เจริญเมตตาอย่างไม่มีประมาณ ด้วยคาถามหาเมตตาหลวงของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คาถามหาเมตตาหลวงบทนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์สายอรัญญวาสี พระป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มักใช้สวดเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ เพื่อเป็นการเจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีประมาณ ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน การสวดคาถามหาเมตตาหลวง ควรเริ่มจากบทบูชาพระรัตนตรัยก่อน แล้วจึงเข้าสู่คาถามหาเมตตาหลวง จะสังเกตได้ว่าคาถาบทนี้เป็นการเจริญพรหมวิหาร ซึ่งเป็นหลักธรรมแห่งความเมตตาที่พระพุทธองค์ทรงยกย่อง ที่พระพุทธองค์ทรงยกย่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิคาโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ คำแปล ขอให้ข้าพเจ้าจงถึงความสุข ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัย ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีใครรังแก เบียดเบียนข่มเหง ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ข้าจะรักษาตนให้มีความสุข บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตาอเวรา อัพยาปัชชาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอิทิโยอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวรา อัพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชชาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ คำแปล สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง อย่าจองเวรกัน อย่าผูกพยาบาทอาฆาตกัน อย่าเบียดเบียนกัน อย่าข่มเหงรังแกกัน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงรักษาตนให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด บทแผ่กรุณา สัพเพสัตตา อาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปานาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพภูตาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปุคลาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพพาอิทิโยอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปุริสาอาลาภาปมุญจันตุ
มาอันแพ็ครองเท้าโมโนโบที่สั่งมาจาก
ลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอริยาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอนริยาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพมนุสสาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพวินิปาติกาอาลาภาปมุญจันตุ อายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุ คำแปล สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง จงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเถิด บทแผ่มุทิตา สัพเพสัตตา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพปานา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพภูตา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพปุคลา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพพาอิทิโย ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพปุริสา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพอริยา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพอนาริยา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพเทวา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพมนุสสา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ สัพเพวินิปาติกา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธยสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธปสังสโตมาวิคัจฉันตุ ลัทธสุขามาวิคัจฉันตุ คำแปล สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง อย่าวิบัติคลาดเคลื่อนจากสมบัติที่ได้แล้ว บทแผ่อุเบกขา สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพปานากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติ กัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพภูตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพปุคลากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพพาอิทิโย กัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพปุริสากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพอริยากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพอนะริยากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายังกัมมังคริสันติ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพเทวา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายัง กัมมังคริสสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพมนุสสา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายัง กัมมังคริสสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ สัพเพวินิปาติกา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนายัง กัมมังกลิสสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวัสสันติ คำแปล สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมสิ่งใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักได้รับผลของกรรมนั้น คาถามหาเมตตาหลวงของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สวดเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ เพื่อเป็นการเจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณ ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน สำหรับคืนนี้ขอให้